ปิดทางเข้า สิบสาม ชีวิตนอนพื้น คือเป็นที่ฮือฮาในสังคมออนไลน์เป็นอย่างมากหลังจากที่ครอบครัวนี้ครับมีกันหมด สิบสาม ชีวิต ปรากฏฮะหอบข้าวหอบของมานั่งกินข้าวแล้วก็นอนข้างถนนเลย อ้างว่าไงเพื่อนบ้านอ่ะปิดทางฮะไม่ให้เข้าบ้าน แต่คุณผู้ชมวันนี้สังคมอยากรู้ดูข่าวโมโนเรานำเสนอสองมุมเพราะเจ้าของที่บอกว่าอ้าวที่ฉันปิดทางเพราะอะไรรู้ไหมก็ครอบครัวเนี้ยเขาทำร้ายเขาทุบตีสุนัขและครอบครัวเนี้ยที่เขาออกมาเรียกร้องสังคมเรียกร้องออกมาเนี่ยให้ทัวร์มาลงที่เจ้าของที่เนี่ยเพราะต้องการสร้างความสนใจเรียกร้องให้กับสังคมฮะเป็นการสร้างภาพนั่นเอง นี่คือภาพที่มีการโพสต์ผ่าน Facebook นะครับโพสต์ภาพครอบครัวนี้ครับมีกันทั้งหมดสิบสามชีวิตครับที่จังหวัดนครนายกที่อำเภอบ้านนาเนี่ยนะนั่งกินข้าวแล้วก็นอนข้างถนนโดยบอกว่าสาเหตุเนี่ยมาจากเพื่อนบ้านเนี่ยปิดทางเข้าบ้านครับแล้วก็อ้างเหตุผลว่าทะเลาะกันเรื่องของสุนัขแน่นอนคุณผู้ชมพอฟังแค่นี้เราจะถึงเน้นย้ำตลอดไงว่าอย่าฟังความเพียงข้างเดียวคุณต้องฟังความทั้งสองข้างก่อนเพราะหลังจากนั้นทัวร์ลงเลยฮะทัวร์ลงส่วนใหญ่ไปที่เพื่อนบ้านเลยบอกว่าทำไมเพื่อนบ้านทำแบบนี้ไม่มีน้ำจิตน้ำใจไม่มีมนุษยธรรมเลย ใจดำไม่เห็นแก่เพื่อนมนุษย์โอ้โหทัวร์มาลงของจริงไปที่ทางด้านของเพื่อนบ้านเลยนะครับคุณผู้ชมครับ อ้าวสังคมอยากรู้ดูข่าวโมโนดังนั้นเราไม่รอช้าครับทีมข่าวเราก็ไปเจอกับครอบครัวนี้ครับปรากฏว่าครอบครัวนี้ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกก็เป็นเหมือนอย่างที่โซเชียลลงนั่นแหละนั่งกินนอนอยู่ริมถนนเลย แล้วครอบครัวก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแล้วครับบอกว่าคือครอบครัวตอนนี้ไม่สามารถเข้าบ้านได้เพราะอะไรก็เจ้าของบ้านปิดทางเข้าไม่ให้ครอบครัวเข้าไปซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมีกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาช่วยเจรจาเจ้าของที่เนี่ยก็ยินยอมให้เข้าแต่ก็บอกว่า ห้ามเข้าและออกทางนี้อีกทำให้ครอบครัวก็เลยไม่ได้กลับเข้าบ้านเพราะเกรงว่าถ้าขืนกลับเข้าไปเรียบร้อยฮะออกจากบ้านไม่ได้เพราะเจ้าของบ้านเจ้าของที่ครับขออภัยเจ้าของที่เนี่ยเมื่อกี้นี้เห็นใช่ไหมฮะเขาเอาป้ายมาติดเลยบอกว่าห้ามเข้าขวางทางเดินเรียบร้อยแล้วก็คือพูดง่ายๆห้ามเข้าพื้นที่บริเวณนี้
ค่ะ
เอาลองไปฟังเสียงครอบครัวฮะมีการสิบสามชีวิตเขาบอกเขาโดนปิดทางเข้าบ้านครับ
เมื่อคืนเขาไม่อนุญาตแล้วเขามาอนุญาตเที่ยงคืนโอ้โหเที่ยงคืนแล้วใครจะเข้า
ผมก็ไปข่าวว่านอน
กำนันก็กลับเที่ยงคืน
เข้าได้แต่ออกมาไม่ได้
เข้าได้คือ ออกไปไม่ได้เลย
ตอนแรกตอนแรกเขาบอกว่า อ่ะวันนี้ให้เข้าแต่ไม่ให้ออก เขาบอกอย่างนี้แล้วแล้วแล้วหนูจะเข้ามาทำไมในเมื่อหนูออกไม่ได้
เมื่อคืนนี้ตั้งแต่หลังหกโมงเย็นคือไม่ได้เข้าบ้านเลย
ไม่ได้อาบน้ำนี่
จนจนตอนนี้นะครับ
ชุดเนี้ย
อืม
สมัยก็ออกร่วมกันทั้งหมดเลยเนี่ย
เนี่ยถามตำรวจกันเดิน
หลังห้าหลังเนี่ย
หลังจากนั้นครอบครัวนี้ครับก็มีการพาทีมข่าวของเรานะครับไปตามเส้นทางนี้ครับซึ่งเส้นทางนี้อยู่ห่างจากถนนใหญ่หนึ่งกิโลเมตรแล้วก็เมื่อเข้าไปพบว่าข้างในเนี่ยจะมีบ้านอยู่ทั้งหมดสามหลังด้วยกันครับเป็นของครอบครัวทั้งสิบสามคนส่วนอีกฝั่งของบ้านที่เป็นปัญหานั้นมีบ้านเรือนชาวบ้านติดอยู่กับรั้วหลายหลังครับแต่ว่าถูกล้อมรั้วไว้ทั้งหมดเพียงแค่ก้าวข้ามรั้วเดินประมาณ ห้าถึงสิบ เมตรก็จะถึงถนนสาธารณะแล้วนะครับอ้าวนี่คือมุมของสิบสามชีวิตของครอบครัวนี้ที่เขาบอกว่าทำไมเจ้าของที่ทำกับเขาแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับทีมข่าวโมโนของเราก็เลยไปถามเจ้าของที่แต่ว่าเขาขอไม่เปิดเผยตัวตนเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าคือแต่ก่อนเนี่ยคุณพ่อเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย อนุญาตให้ครอบครัวเนี่ยใช้ทางเข้าออกได้แต่เมื่อคุณพ่อเสียชีวิตก็ไม่ได้มีความคิดที่จะปิดทางนะแต่เหตุที่ปิดเพราะอะไรเพราะเนื่องจากก็เห็นครอบครัวเนี้ยตีสุนัขของฉันเนี่ยแหละฮะและครอบครัวนี้ก็มีพฤติกรรมไม่ดีปาก้อนหินใส่บ้านอีกทั้งยังเคยเอาไม้แหย่สุนัขอยู่บ่อยครั้งและคุณผู้ชมครับเขาบอกว่าไงรู้ไหมทางฝั่งเจ้าของที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้พูดเลื่อนลอยนะจริงๆเขามีกล้องวงจรปิดเขามีคลิปเหตุการณ์ด้วยเนี่ยนะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับผมแล้วก็ที่สำคัญครับมีคลิปเหตุการณ์ช่วงที่มีการปิดทางแล้วก็มีคนเนี่ยเข้ามาข่มขู่ทำร้ายทางฝั่งของเจ้าของที่เหมือนกันครอบครัวของเจ้าของที่เขาก็รู้สึกไม่ปลอดภัยครับแล้วก็มีการเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดีด้วยเนี่ยนะฮะขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ
อ้อ
ก่อนที่ทีมข่าวจะมาเนี่ยเจ้าของที่เขาบอกว่าเอาจริงๆนะครอบครัวเนี้ยเขาก็ยังเดินเข้าออกตามปกตินะโดยใช้วิธีการก็คืออ้อมป้ายที่ตั้งไว้นี่แหละซึ่งมันมีกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ตลอด ก็ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางฝั่งของเจ้าของบ้านบอกก่อนที่ไปแจ้งความดำเนินคดีอ่ะเอาจริงก่อนนี้คือไม่ได้ไปแจ้งความเลยนะแต่ครอบครัวเนี้ยกลับไปฟ้องโซเชียลกลับไปลงสื่อโซเชียลกันแล้วว่าโอ้โหพวกฉันสิบสามคนต้องมากินนอนข้างถนนทั้งคืนไม่ได้เข้าบ้านซึ่งก็แปลกใจบอกว่า ทำไมไปโพสต์ภาพแบบนั้นทำไมไปลงเรื่องแบบนี้ล่ะทั้งๆที่มันไม่เป็นความจริงซึ่งทางเจ้าของที่ก็เลยบอกว่าเอาล่ะ
อืม
ตอนนี้ ต้องแจ้งความละไม่ได้แจ้งความทางฝั่งของครอบครัวสิบสามคนเท่านั้นนะจะต้องแจ้งความเพจที่มีการนำข้อมูลนี้ไปลงเพราะเป็นการไม่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
อ้าว
คุณไม่ฟังสองฝ่ายเลย
อ้อ
แล้วก็ขอให้ทางเพจเนี่ยแก้ไขข้อความหรือว่าลงข้อมูลทั้งสองฝ่ายให้สังคมเข้าใจถูกต้องนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ด้วยความเคารพเอาจริงๆคือเมื่อวานนี้ทั้งสองครอบครัวเนี่ยมีการมากรุงเทพก็ไปออกรายการทีวีนะฮะแล้วสรุปสุดท้ายคุณผู้ชมเคลียร์กันไม่ลงฮะ
อ้อ
ฝั่งหนึ่งบอกว่าฉันก็จะใช้สิทธิ์ทางกฎหมายดำเนินคดีฝั่งเจ้าของที่ก็บอกว่านั้นถ้าคุณใช้กฎหมายดำเนินคดีจะฟ้องฉันก็จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องเหมือนกันเพราะคุณผู้ชมฮะฝั่งเจ้าครอบครัวสิบสามชีวิตบอกว่าไงรู้ไหมฮะจะใช้สิทธิ์การครอบครองปรปักษ์
อืม
เออเราเริ่มคุ้นเคยกับคำนี้นะก็ในเมื่อฉันผ่านเข้าออกมาสี่สิบปีแล้วอะ
ค่ะ มันเกิน สิบ ปีอีกแล้ว
มันเกินสิบดังนั้นฉันใช้สิทธิ์ได้ขณะเดียวกันฝั่งของที่เป็นเจ้าของที่เขาบอกว่าถ้าคุณฟ้องแบบนี้ฉันก็ใช้สิทธิ์ฟ้องได้เหมือนกันแล้วที่สำคัญประเด็นเรื่องตีหมาด้วยความเคารพฮะฝั่งของครอบครัวสิบสามชีวิตที่ถูกกล่าวหาว่าไปตีหมาโยนหินต่างๆเขาบอกเขาไม่ได้ทำ
อา อืม
แต่ฝั่งของเจ้าของที่บอกว่าก็ฉันมีกล้องวงจรปิดฉันติดกล้องวงจรปิดฉันเห็นเลยคุณไม่ได้ตีหมาฉันอย่างเดียวคุณเอาก้อนหินมาปาคุณมีการพูดจาหยาบๆคายๆอีกต่างหากแบบนี้ด้วยนะฮะดังนั้น เรื่องไม่จบแล้วฮะเรื่องไปถึงกระบวนการของกฎหมายแล้วจะบอกว่าอยากให้คุยกันดีๆน่าจะเลยแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะแต่เอาล่ะลองดูแล้วกันนะฮะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรืออะไรต่างๆจะคุยจะเคลียร์กันลงตัวไหมวันนี้เรานำเสนอสองด้านและก็เป็นการบอกท่านผู้ชมนะว่าเวลา
อ้อ อย่ารีบ
อย่ารีบอย่ารีบรถทัวร์ลงอย่ารีบกูว่าแล้วฉันว่าแล้วแล้วพิมพ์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 แล้วอะไรต่างๆสุดท้ายบางที
โอละพ่อก็มี
โอละพ่อและไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็เยอะนะฮะ